If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.
สวัสดีครับอยู่กับผม อะไรวะ KTP Gamer นะฮะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการลงแมพ Minecraft PE ทุกเวอร์ชันนะครับ ให้คุณมี ES File Explorer นะครับ แล้วก็กดเข้าไป เดี๋ยวจะให้ลิงก์สำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ให้ไว้ใต้ description นะครับ ก็เลื่อนมาข้างนี้นะครับ เมื่อคุณโหลดเสร็จมันจะเข้ามาตรงไฟล์ตรงนี้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ให้คุณเลือกแบบของคุณนะครับ UC Run Beta นี่คือแบบผมนะครับ แล้วกดเพิ่มเติมแตกไฟล์ไปที่ เรากดเลือกเส้นทาง กดตรงนี้นะครับนี่ ข้างล่างเลือกเส้นทางนี้ครับ กดเข้าไป หาไฟล์คำว่าเกมนะครับ GAMES นะครับ เมื่อเห็นแล้วก็กดเข้าไป กดเข้าไปอีก แล้วก็ที่2ไปครับ World จากนั้นให้กดตกลง ตกลงอีก รอโหลดเสร็จแป๊บเดียว แล้วกดออกมาเข้ามาครับ ให้กด play เลยครับ โอ้ย เขารู้อยู่หรอก นะฮะ แต่เห็นว่าแบบขึ้นมาแล้ว UC Run Beta นะฮะ จะพาไปดูแบบนะฮะ ผมสร้าง spawner ไว้ด้วยนะฮะ ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่แบบนี้ เข้า UC Run อยู่วะ มาแล้วนะฮะ นี่ ผมได้สร้าง spawner ไว้อยู่นะครับ แต่ไม่บอกที่อยู่นะครับ ลองเล่นดูก่อนนะครับ แบบผมครับ เล่นคนเดียวไม่สนุกแน่นอนนะฮะ เล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนคุณก็ได้นะครับแลนเล่นนะครับ แลนเอา ถ้าไม่รู้วิธีแลนเดี๋ยวจะมาสอนนะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่สอน ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าใครรู้ไม่รู้ นี่นะฮะ เยอะมากเลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้มี spawner ไว้ไปมา ผมสร้างบ่อลาวาไว้นะฮะ มีบล็อกทองด้วยนะฮะ โอ้บล็อก diamond anvil ก็มีนะฮะ แท่งเม็ดก็มีนะฮะ เอาไว้ทำแท่นปรุงยานะฮะ เอาละฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ วันนี้เราก็มีเพียงแค่นี้นะฮะ เรามาสอนอะไรวะ แตกไฟล์แบบ PE ทุกเวอร์ชันนะฮะ นะฮะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้
แล้วก็กด save ตรงนี้เลยนะ แล้วกดเป็น ตรงนี้นะ ว่าอะไรก็ไม่รู้นะ